ดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะในช่องเติ้ลตาล channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำอันนี้เลยนะคะ เป็นพวงกุญแจคริสตัลนะคะ DIY นะคะ เราซื้อมาจากร้าน สิบ บาทนะคะ ราคา สิบ บาทนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย นี่นะคะทุกคน ถ้าได้ยินเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคนะคะ ในนี้ก็จะมีเป็น ตัวพวงกุญแจนะคะ อย่างที่สองก็จะเป็นเม็ดคริสตัลนะคะ อย่างที่สามก็จะเป็นไข่ปลานะคะ โซ่ไข่ปลา อันนี้ก็จะมีที่จิ้มให้นะคะ เขาแถมมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นขี้ผึ้งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของเราเองเลยนะคะ เราก็จะมาตัด อันนี้แล้วก็เทลงไปนะคะ เทลงไปให้หมดเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะ เราก็จะ ลอกอันนี้ออกนะคะ ลอกแผ่นพลาสติกใสออกค่ะ แล้วทีนี้เราก็เอาไม้นะคะ ไปจิ้มกับขี้ผึ้งค่ะ ขี้ผึ้งทะลักเลยนะคะทุกคน สิบ บาทถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำกันเลยนะคะ ก็จะทำเป็นร่มก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคน แล้วก็ติดๆไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราก็จะมาทำกันต่อเลยนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนร่มเสร็จนะ นี่นะคะทุกคนเราก็ทำร่มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราทำเสร็จหมดกันเลยนะคะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็จะให้ดูนะคะ นี่นะคะด้านหน้า ด้านหลัง โอเคค่ะเราก็จะมาใส่ไข่ปลาเลยนะคะโซ่ไข่ปลา เราก็จะเอารูออกก่อนนะคะ นี่นะคะใส่เข้าไปเลย โอเคนี่นะคะทุกคนเราก็ใส่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปใส่ถุงผ้าก็ได้นะคะ ใส่กระเป๋าก็ได้นะคะ โอเคค่ะก็น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับสิบบาท ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย